การมีผู้นำที่ดีกล้าคิดกล้าทำ ก็คือจุดหนึ่งของความสำเร็จ นอกจากการมองการไกล ก็มีทางเลือกเป็นมั่นเป็นเหมาะในการพัฒนาประเทศแล้ว ท่านเติ้งเสี่ยวผิง ก็ยังเป็นนักบริหารที่มีฝีมือไร้เทียมทาน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือท่านสามารถหลอมรวมเอาสิ่งที่ดีมารวมกัน โดยไม่ยึดติดอยู่กับอะไรที่จะเป็นตัวถ่วง ยกตัวอย่างง่ายๆคือ ระบบคอมมิวนิสต์นั้น จะเป็นการรวมเอารายได้ทั้งหมดของชุมชนมาอยู่ที่นั่น ปัญหาก็คือ ผู้คนไม่ยอมร่วมมือในการพัฒนาอย่างเต็มที่ เพราะคิดว่าทำเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นไม่มีอะไรดีขึ้น กระบวนการผลิตอะไรต่างๆก็เลยไม่ได้งอกเงยเพิ่มขึ้น ท่านจึงได้คิดวิธีว่า เอาอย่างนี้ ให้ประเมินว่าแต่ละปีนั้นชุมชนจะต้องส่งอะไรให้ส่วนกลางเท่าไหร่ เช่นจากเดิม เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วจะต้องส่งผลผลิตเข้าส่วนกลาง ในจำนวนสิบตัน ท่านเติ้งเสี่ยวผิงเปลี่ยนใหม่ เช่นถ้าทำได้มากเท่าไหร่เกินสิบตัน ก็ยกให้เป็นของชุมชนไป แค่เปลี่ยนแปลงประยุกต์ตรงนี้นิดเดียวปรากฏว่าผลผลิตในประเทศเพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาล เพราะถึงตรงนั้นทุกคนรู้แล้วว่า ถ้าผลิตได้เยอะ ก็จะได้ส่วนแบ่งเยอะ เป็นส่วนตัว อันว่าธรรมชาติของมนุษย์นั้น สิ่งที่ติดตัวมาอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คือความเห็นแก่ตัว ถึงแม้จะบอกว่าอุดมการณ์รักชาติขนาดไหน แต่ก็ไม่ได้รักมากกว่าตัวรักตัวเอง เมื่อรู้ว่าทำแล้วตัวเองจะเป็นผู้ได้ แล้วมีที่ดินให้พอทำกินเหลือเฟือ ก็เลยเริ่มทำให้ในประเทศสามารถผลิตผลผลิตทุกอย่าง เพิ่มกว่าที่เคยมีเป็นจำนวนมาก ตรงนี้เองที่ทำให้สามารถสืบสานนโยบายของท่านเหมา เจ๋อ ตุงจนสำเร็จ ในเรื่องทำให้ผู้คนสามารถกินอิ่มแล้วนอนอุ่นได้ ตั้งแต่ตอนนั้นประเทศจีนก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับ ความยากจนแบบที่สุดที่ทำร้ายผู้คนในประเทศมาเนิ่นนานก็เริ่มผ่อนคลายลง หลังจากนโยบายนี้ประสบความสำเร็จ ท่านจึงคิดที่จะเปลี่ยนรูปแบบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเป็นการปกครองแบบทุกอย่างขึ้นตรงกับส่วนกลาง ส่วนการทำมาหากินเลี้ยงชีพ ก็ให้ยึดแบบเดียวกันกับการเพาะปลูก เมื่อได้ผลผลิต หรือได้อะไรที่เกินกว่าสิ่งที่เคยส่งมอบให้ ก็ให้ถือตรงนั้นเป็นเรื่องของส่วนตนไป ตั้งแต่นั้นมาประเทศจีนจึงก้าวกระโดดรุดไปข้างหน้าแบบชนิดไม่ติดขัด กลายเป็นต้นแบบที่ทุกวันนี้ประเทศจีนเป็นอยู่ นั่นคือรัฐบาลกลางยังคงเป็นเจ้าของทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือทรัพย์สินต่างๆ ให้ประชาชนเป็นผู้เช่าแล้วก็ส่งภาษี ข้อดีของระบบนี้ก็คือ รัฐบาลส่วนกลางยังเป็นผู้ควบคุมทุกอย่างทั้งหมด ถ้าอะไรที่ทำแล้วนอกลู่นอกทาง ก็จะถูกเรียกมาตักเตือน แล้วก็ให้ยุติเสีย เมื่อเป็นเช่นนี้ ธุรกิจหรือเกษตรกรรมของจีน ต่างก็มุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ทุกฝ่ายก็มุ่งที่จะสร้างสรรค์ผลผลิตให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วรัฐบาลก็เข้าไป take care ในเรื่องของการช่วยในด้านออกทุนให้กู้เงิน โดยให้แต่ละมณฑลทำหน้าที่ของตัวเอง นั่นหมายความว่าระบบการเงินทั้งหลายก็จะเป็นของรัฐบาลกลาง รูปแบบนี้แหละ ที่สามารถทำให้หลอมรวมเอาชาติจีน ซึ่งมีประชากรพันกว่าล้านคน แล้วก็มีเผ่าพันธุ์เชื้อชาติเกินกว่าห้าร้อยเผ่าพันธุ์ สามารถอยู่รวมกันได้โดยที่ไม่มีปัญหา ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองไป รัฐบาลก็ให้สิทธิพิเศษสำหรับพวกชนเผ่าต่างๆ อย่างเช่นกรณีการมีลูกในอดีตนั้น ผู้คนในเมืองนั้นครอบครัวหนึ่งมีลูกได้แค่คนเดียว แต่ถ้าเป็นชนเผ่าเขาอนุมัติให้มีได้สองคน เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ชนเผ่ายังคงอยู่อย่างถาวร นี่คือความเฉียบแหลมที่สามารถทำให้ทุกฝ่าย รู้สึกได้ว่าตัวเองอยู่อย่างมีคุณค่าในประเทศนี้ ทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เกิดจากการกำหนดนโยบายและแผนการของท่านเติ้งเสี่ยวผิง ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่แต่ตัวเล็กนิดเดียว ท่านคือผู้นำที่เป็นแบบอย่างที่ไม่เคยคิดหลงตัวเอง มีพวกชาวต่างชาติ พยายามจะเสี้ยมให้ท่านยกตัวเองเป็นปูชนียบุคคลเหนือกว่าท่านเหมา เจ๋อ ตุง แต่ท่านตอบพวกนักข่าวต่างชาติว่า พวกคุณจะรู้อะไร ท่านเหมา เจ๋อ ตุงนั้นเป็นเครื่องจักรทั้งเครื่อง แต่ผมนั้นเป็นเพียงแค่เฟือง อันเล็กๆหนึ่งเฟือง จะเอาอะไรไปเทียบกับเครื่องจักรได้ และเมื่อนักข่าวพยายามยุแยงท่านว่า ณวันนี้ท่านคือผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ทำไมไม่ปลดรูปของเหมา เจ๋อ ตุงลงจากเทียนอันเหมินล่ะ และเอารูปของท่านขึ้นไปติดแทน ท่านบอกว่า รูปนั้นคือผู้สร้างประเทศ ต้องติดอยู่เช่นนั้นตลอดกาล จากเรื่องบอกเล่าเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของคนตัวเล็ก ที่ความคิดไม่ได้ยึดติดไม่ได้หลงไปกับเสียงเยินยอ ท่านจึงได้รับการเคารพจากคนจีน ไม่แตกต่างไปจากท่านเหมา เจ๋อ ตุงเลย จากยุคนั้นประเทศจีนก็เริ่มพัฒนาแบบก้าวกระโดดไปเรื่อยๆ จีนในยุคที่ท่านเติ้งเสี่ยวผิงปกครองอยู่ มีการวางแผนการใช้พลังงานจากธรรมชาติในทุกๆเรื่อง ในทะเลทรายโกบีของจีนที่เชื่อมต่อกับรัสเซีย พื้นที่ทะเลทรายเหล่านั้น เต็มไปด้วยพลังงานน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติ แต่ประเทศจีนกลับใช้เรื่องของพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์ มาทำไฟฟ้าให้ใช้ในทะเลทราย เดี๋ยวนี้ ท่านเอาพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายนั้น มาทำการเกษตรโดยวิธีการสร้างดิน ด้วยการนำเอาพืชที่ปลูกได้ในทะเลทรายเป็นพืชนำร่อง ต้นไม้ที่สามารถขึ้นในทะเลทราย ท่านจะเอามาปลูกจนกลายเป็นผืนดินในทะเลทรายเป็นต้นไม้ทั้งหมด ตอนนี้ทะเลทรายจำนวนค่อนข้างมากกลายเป็นพื้นที่ปกติธรรมดาไปแล้ว เมื่อมีความชื้น ก็มีฝนตก ต้องตามฤดูกาล จึงเห็นได้ว่า วิธีการของเขานั้นเอาชนะได้แม้กระทั่งธรรมชาติด้วยซ้ำ จีนเขาเปลี่ยนรูปแบบการสร้างบ้าน จากในอดีตที่เป็นบ้านเดียว เดี๋ยวนี้กลายเป็นคอนโดทั้งหมด ในประเทศจีน ที่เคยมีสุสาน ที่ต้องกินเนื้อที่ ไปไม่รู้ว่าปีละเท่าไหร่กับการสร้าง สุสานฝังศพคนตาย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว หรือถ้ามีก็น้อยเต็มที ส่วนใหญ่ก็คงเป็นพวกชนเผ่า ที่ยังอนุรักษ์กันอยู่ นอกนั้นพื้นที่สุสานถูกยกเลิก ให้มาเป็นพื้นที่ทำมาหากินหมด แล้วก็สร้างเป็นห้องให้มากราบไหว้บรรพบุรุษกัน โดยตั้งกระถางธูป และเถ้ากระดูกของบรรพชนเท่านั้น แม้แต่เรื่องแบบนี้เขาก็คิดโดยละเอียด มีการเตรียมการเผื่ออนาคตเอาไว้ว่าแผ่นดินนั้นไม่มีการงอกเงยเพิ่มขึ้น แต่ประชากรกลับมีมากขึ้น ต้องวางแผนเพื่อให้สามารถใช้ชีวิตกันได้อย่างเหมาะสม ผู้นำจีนสองท่านที่กล่าวมา ท่านแรกคือผู้บุกเบิก ท่านที่สองคือผู้ที่มาพัฒนาเป็นการดำเนินนโยบายแบบต่อเนื่อง คนหนึ่งทำอะไรไว้ อีกคนที่มา จะต้องสารงานต่อไปเมื่อเป็นเช่นนี้ งานที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ ก็จะค่อยสำเร็จไปทีละเรื่อง ขณะที่ประธานาธิบดีเติ้งเสี่ยวผิง ซึ่งเข้ามาพัฒนาจีนให้ไปสู่จุดหมาย สานต่อแนวทางของท่านประธานเหมา เจ๋อ ตุงจนสำเร็จ นั่นคือพาประชาชนให้หลุดพ้นจากความอดอยากยากแค้น หลายปีที่ท่านดำรงตำแหน่ง สิ่งที่ท่านใฝ่ฝันมากที่สุดก็คือ อยากจะมองเห็นวันที่ฮ่องกงกลับคืนสู่แผ่นดินจีน ตอนนั้นท่านอายุมากแล้ว ก็เริ่มเจ็บป่วยบ่อยขึ้น พวกคณะผู้บริหารประเทศจีน ถึงขนาดต้องตั้งนาฬิกาของประเทศให้บอกเวลาเป็นวินาที นับถอยหลังวันที่ฮ่องกงจะคืนสู่ประเทศจีนตามสัญญาเช่าหนึ่งร้อยปี ท่านเติ้งเสี่ยวผิง เป็นคนที่สูบบุหรี่จัดมาก คณะแพทย์ที่ดูแลท่านพยายามห้ามปรามไม่ให้ท่านสูบบุหรี่ แต่ท่านก็ไม่เชื่อทฤษฎีพวกนี้ จนพวกคนสนิทต้องพยายามหาบุหรี่ที่ปลอดสารทำขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อให้ท่านสูบแล้วไม่มีนิโคตินมากนัก เพื่อหวังชะลอความเสี่ยงในการที่จะให้ท่านอยู่จนได้เห็นถึงเวลาที่ฮ่องกงจะคืนสู่อ้อมอกของแผ่นดินแม่ แต่สุดท้ายท่านก็อยู่ไม่ถึง ท่านเสียชีวิตก่อนที่ฮ่องกงจะคืนสู่ประเทศจีนไม่นาน และนี่อาจเป็นหนึ่งปรารถนาของมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ที่ไม่ได้เห็นความสำเร็จต่อหน้าต่อตาที่ท่านตั้งความหวังอยากให้แผ่นดินฮ่องกงกลับคืนสู่แผ่นดินแม่ ท่านบอกว่าท่านจะเดินไปเหยียบฮ่องกงอย่างสง่างาม เพื่อบอกให้รู้ว่านี่คือแผ่นดินของเรา แต่ความปรารถนาครั้งสุดท้ายของท่านก็ยังไม่สำเร็จ และนี่ก็คือการปิดฉากชีวิตของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ที่ทำคุณูปการให้กับประเทศจีนอย่างล้นหลาม และเป็นผู้จุดประกายที่ทำให้แผ่นดินจีนได้รุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ เมื่อหมดยุคสมัยของท่าน ท่านก็ได้นำพรรคคอมมิวนิสต์จีน เลือกทายาทรุ่นต่อไปสืบทอดจากท่าน ก็คืออดีตผู้ว่าการนครเซี่ยงไฮ้ คือนายเจียงเจ๋อหมิน ที่ท่านยอมรับว่าเป็นคนที่เก่งมาก ที่สามารถปรับตัวระหว่างความล้าหลังกับความทันสมัยให้เข้ากันได้ อย่าลืมว่าท่านเติ้งเสี่ยวผิงนั้น ท่านเป็นผู้กำหนดนโยบายหนึ่งประเทศสองระบบ เพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของประเทศจีน ต้องยอมรับว่าระหว่างคนที่ยากจนสุดขีดกับคนรวยนั้นยากที่จะทำให้ไปด้วยกันได้ มันเป็นเรื่องยากที่ลำบากที่มากที่สุด เพราะแนวความคิดจะค่อนข้างแตกต่างกัน เมื่อท่านจะปรับการใช้วิธีของคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นลักษณะของการปันส่วน มาเป็นการให้ทำมาหากินกันอย่างอิสระเสรี จึงกลายเป็นโจทย์ที่ท้าทายอย่างยิ่ง แต่ก็ทำสำเร็จ เพราะความที่มีรัฐบาลกลางเป็นตัวควบคุม โดยหลักการธรรมชาติของผู้ที่มีความฉลาดปราดเปรื่องกว่า ถ้าต้องอยู่ในสังคมของการแข่งแย่งก็มักจะทำได้ดีกว่า เพราะวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกัน ถ้าหากว่าปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นทำทุกอย่างได้จนสุดโต่ง ก็จะไม่พ้นเรื่องการเอารัดเอาเปรียบกันเหมือนอย่างในอดีตที่ผ่านมา จึงต้องให้รัฐบาลกลางซึ่งเป็นตัวเชื่อม เป็นผู้จัดการเรื่องพวกนี้ คนที่หากินเก่งก็ทำมาหากินไปตามที่ตัวเองมีความสามารถ แล้วก็เสียภาษีส่วนหนึ่งให้กับรัฐบาลจีน เพื่อจะได้เอาเงินภาษีเหล่านั้นไปอุดหนุนคนยากจน ให้มีกินมีใช้เท่าเทียมกัน ที่สำคัญอะไรที่เป็นการเอารัดเอาเปรียบเกินไป รัฐบาลจะทำหน้าที่ควบคุม ไม่ให้พวกที่ทำมาหากินเก่งกว่า เอารัดเอาเปรียบมากจนเกินไป ช่วงของประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมิน เป็นช่วงเวลาการปกครองที่จีน ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่กลับกลายเป็นช่วงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกๆรูปแบบ ถึงแม้ว่าการบริหารของท่านเจียงเจ๋อหมิน จะไม่มีอะไรโดดเด่นจนถึงขนาดที่เป็นประจักษ์แก่ชาวโลก แต่ท่านก็เป็นผู้กำหนดนโยบาย ที่ท่านเรียกว่าสามทันสมัย ระบบแรก ที่ท่านพูดไว้ต้องเป็นสังคมแห่งการกินดีอยู่ดี ประการต่อมาต้องเป็นสังคมที่เข้มแข็งและทันสมัย ข้อสุดท้ายคือต้องมีอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนอย่างสมบูรณ์ หลังจากหมดยุคของท่านเจียงเจ๋อหมิน ท่านลงจากตำแหน่งในขณะที่ท่านยังไม่ได้เสียชีวิต แต่เพราะท่านรู้ตัวเองว่าตอนนั้นจีนกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว จึงต้องให้คนรุ่นใหม่ซึ่งมีหัวก้าวหน้าทันสมัยเข้ามารับไม้ต่อ ในยุคนั้นท่านหูจินเทาท่านเป็นวิศวกร จบในเรื่องของเอกด้านพลังงานน้ำ แต่เป็นเพราะท่านเป็นคนมีวิสัยทัศน์ในการที่จะพัฒนาประเทศจีนให้ไปสู่ความเจริญก้าวหน้า จึงได้รับคัดเลือกให้ขึ้นดำรงตำแหน่ง แทนท่านเจียงเจ๋อหมิน ช่วงนี้เอง ซึ่งประเทศจีนกำลังเข้าสู่ยุคที่รุ่งเรืองที่สุด ความเจริญทางด้านภายในประเทศและต่างประเทศล้วนมาในยุคนี้ทั้งสิ้น ก็เพราะนโยบายที่รัฐบาลจีนช่วยเอาเงินที่เก็บจากภาษี มาช่วยคนจีนออกไปทำธุรกิจเพื่อหาเงินเข้าประเทศ ถ้าใครที่ไปลงทุนต่างประเทศแล้ว เกิดปัญหาอะไรก็ไปขอให้รัฐบาลช่วย ไม่ว่าจะเป็นด้านการลงทุนหรืออำนวยความสะดวกในด้านอื่นๆ รัฐบาลจีนก็จะช่วยในทุกๆด้าน นี่เองจึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้จีนเติบโตอย่างรวดเร็ว และสามารถแข่งขันกับทุกประเทศ ได้โดยไม่เคยเพลี่ยงพล้ำ ยุคของท่านหูจิ่นเทาคือยุคที่ทำให้จีนเติบโตจนชาวโลกต้องตื่นกลัว แต่อะไรก็ช่างเมื่อมีดีก็ต้องมีเลวในยุคนั้น พวกข้าราชการจีนมีอำนาจอิทธิพลมากมาย โดยเฉพาะพวกที่ดูแลมณฑล เพราะความที่แต่ละแห่งต่างก็มีหน้าที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในท้องถิ่น จึงเกิดการคอร์รัปชันกันอย่างมโหฬาร เพราะความที่เติบโตเร็วมาก คนจีนที่ร่ำรวย ต่างก็ใช้จ่ายอย่างฟุ้งเฟ้อ จนท่านประธานาธิบดีหูจินเทาต้องออกมาบอกว่า ถึงแม้ท่านจะเก่งในเรื่องของการทำให้ประเทศเจริญ แต่ท่านก็ไม่สามารถที่จะปราบปรามเรื่องของการคอร์รัปชันได้อย่างเต็มที่ เพราะบุคลิกของท่านนั้น ท่านเป็นคนนุ่มนวล อ่อนโยน ไม่เหมาะที่จะมาต่อสู้กับกับพวกคนเหล่านี้ ท่านจึงขอลงจากตำแหน่ง ในขณะที่ตอนนั้นท่านสีจิ้นผิงกำลังโดดเด่นขึ้นมาและว่ากันว่าเป็นผู้ที่มีความเด็ดขาดมากที่สุดคนหนึ่ง ยังจำได้ว่าวันที่ท่านหูจินเทาขอลงจากตำแหน่ง ท่านได้แถลงต่อสภาประชาชน ท่านบอกว่าการทำให้ประเทศนั้นไปสู่ความเจริญไม่ใช่เรื่องยาก แต่การจะทำให้คนในชาติรักษาระเบียบวินัยเป็นเรื่องยากที่สุด ท่านบอกว่ามาถึงวันนี้ท่านรู้สึกตัวว่าท่านไม่สามารถที่จะเป็นผู้นำประเทศนี้ได้ต่อไป ต้องหาคนที่เก่งกว่ามาช่วยขจัดปัญหาของคนจีนในขณะนั้น ซึ่งกำลังหลงระเริงอยู่กับสภาวะของคนที่กำลังสำลักความร่ำรวยใหม่ๆ ถ้านึกภาพไม่ออกก็ลองมองเวลาที่คนจีนเข้าไปในร้านพวกแบรนด์เนมทั้งหลาย ก็จะซื้อเหมือนซื้อขนม ท่านหูจินเทาบอกว่าสภาพเช่นนี้ถ้าขืนปล่อยไป คนจีนก็จะทำลายทรัพย์สินที่ตัวเองหากันมา ได้ด้วยความหลงระเริงไปหมด แล้วท่านก็แนะนำว่ามีคนที่จะมาจัดการปัญหาพวกนี้ได้แน่นอนคือ ท่านสีจิ้นผิง ซึ่งท่านบอกว่าคนคนนี้เก่งกว่าผม ต้องจัดการปัญหาพวกนี้ได้แน่ แล้วท่านก็ยังได้ประกาศต่อหน้าคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนว่า ถ้าต้องการให้ท่านสีจิ้นผิง ซึ่งเป็นผู้ได้รับเลือกเป็นผู้นำคนใหม่ ก็ต้องส่งมอบกำลังทหารให้ท่านด้วย ให้ท่านบัญชาการได้ทั้งหมด จึงสามารถใช้เป็นอาวุธในการที่จะปราบทุกอย่างให้ราบคาบ เพราะจริงๆในขณะนั้นพวกที่คอร์รัปชันมากที่สุดก็คือนายทหารใหญ่ๆนั่นเอง โดยธรรมเนียมของจีนนั้นผู้นำที่เปลี่ยนถ่ายอำนาจใหม่ๆจะไม่ได้รับอำนาจทางทหารไปพร้อมกัน เพราะเขาเป็นห่วงว่าถ้าได้ไปทั้งอำนาจการปกครองและอำนาจทางทหาร อาจจะกลายเป็นคนบ้าอำนาจไปได้ ธรรมเนียมปฏิบัติที่ผ่านมาจึงกลายเป็นว่าอย่างน้อยต้องอยู่ในตำแหน่งผู้นำไม่ต่ำกว่าสองปี ถึงจะได้รับอำนาจทางทหาร แต่กรณีของท่านสีจิ้นผิงได้รับเป็นกรณีพิเศษ เพราะท่านหูจินเทาได้ขอร้องคณะกรรมการกลางพรรค ให้เห็นถึงความสำคัญในการที่จะกำจัดปัญหาใหญ่ของประเทศในขณะนั้น ซึ่งคณะกรรมการกลางของพรรค ก็ได้ยอมรับ ยอมมอบอำนาจทหารให้ด้วย จึงได้เห็นการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันอย่างเอาจริงเอาจัง แล้วก็ตั้งกฎเกณฑ์ใหม่ๆเพื่อเป็นการใช้บังคับไม่ให้การเอาเงินออกไปฟอกในต่างประเทศ โดยตั้งกฎไม่ให้ข้าราชการส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ เพราะนั่นเป็นวิธีการฟอกเงินที่ใช้กันมากที่สุด และเพื่อให้คนจีนเลิกใช้จ่ายฟุ้งเฟ้อ กันแบบชนิดเอาเงินไปละลายทิ้ง ท่านก็เลยออกนโยบายให้คนจีนสามารถมีลูกได้สองคน ตรงนี้เองที่ทำให้แก้ปัญหาได้ตรงจุดที่สุด เพราะโดยปกติคนธรรมดาทั่วไปมักจะสะสมเงินเอาไว้ให้ลูก แต่ที่ผ่านมาคนจีนมีลูกน้อย ครอบครัวละหนึ่งคน จึงไม่ค่อยห่วงเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ จึงเอาเงินออกไปถลุงเล่นกันหมด พอมีนโยบายให้มีลูกสองคน ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวจีนต้องการมากที่สุด ก็เลยค่อยๆลดความร้อนแรงที่คนจีนชอบเอาเงินออกไปถลุงเล่นกันจนเกินตัว นี่คือสิ่งที่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของจีนเขาทำกัน คนที่อยู่ในสถานะเป็นผู้นำที่คนทั้งโลกเขายกย่องว่าคุณเป็นคนที่เก่งที่สุดคนหนึ่ง แล้วคุณก็ยังอายุไม่มาก แต่คุณกลับลงจากตำแหน่งแล้วเลือกคนอื่นมาเป็นแทน โดยบอกว่าคนคนนั้นเก่งกว่าผม นี่แหละคือสปิริตของนักปกครองที่ยิ่งใหญ่มากๆ ที่มองเห็นชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องใหญ่กว่าเรื่องส่วนตัว เพราะแบบนี้นี่เองที่ทำให้จีน สามารถคัดกรองคนเอาคนที่ดีที่สุดและเก่งที่สุดมาบริหารบ้านเมือง สิ่งที่ยืนยันความสำเร็จของประเทศจีนก็คือผลพวงที่เห็นอยู่ในยุคปัจจุบัน จะเห็นว่าสิ่งที่ท่านหูจินเทาส่งไม้ต่อให้กับท่านสีจิ้นผิง แล้วตั้งความหวังว่าจะให้ท่านสีจิ้นผิง มาดูแลสืบทอดความเจริญงอกงามของประเทศจีน โดยไม่ต้องมีจุดด่างพร้อยให้เกิดการเลื่อมถอย อย่างที่คนโบราณบอกว่า การทำให้เกิดขึ้นนั้นยากแล้ว แต่การจะรักษาให้คงอยู่ยากกว่า ระบบที่เขาวางไว้ ความสำเร็จของเขาไม่ได้อยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ได้เป็นมรดกตกทอดของใคร สรุปชัดๆก็คือ เมืองจีนไม่ได้สร้างมาเพื่อให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าของ ทุกคนต่างมีหน้าที่มีบทบาทที่จะต้องช่วยกันขับเคลื่อนต่อไป เหมือนฟันเฟืองที่ทำงานของมันตามปกติ บางครั้งอาจจะมีสะดุดบ้าง แต่สุดท้าย ก็จะเดินไปตามรอบของมัน